Minecraft เหมือนเคยซึ่งถามว่าเราจะมาทำอะไรนะ ก็เปิดคลิปก็ตอนมืดเลย ก็ต่อจาก part ที่แล้วที่ว่าเราจะมา ทำไอ้นั่นนะทำอะไร ฟาร์มใช่ไหม ฟาร์มสัตว์ใช่ไหมท่านผู้ชม ก็คืออ่ะทำต่อไม่รีรอ นะ ก็คือ บอกเลย ว่า โฆษณาเป๊ปซี่เนี่ยชอบกินมาก ทุย ไม่ใช่ ผมบอกเลยว่า ครั้งนี้จะไม่ลีลาแล้วก็รีบทำให้ไวให้ได้มากที่สุด ถามว่าเราจะทำตรงไหนยาตก ทำไมเมาส์ทำไมที่มือโทรศัพท์มือถือมันชอบค้าง ผมจะสร้างไหน ก็จะสร้างตรงบริเวณนู้นนะนู่นนู่นตรงที่ว่างๆนู้นนะ ก็คือผมได้เตรียมของเรียบร้อยแล้ว คือผมทำคลิปนี้แล้วก็คือเนี่ย คลิปนี้ที่ผมทำเว้ยเว้ย what โอ้มี creeper วาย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 เออตาย เราต้องพาฝูงซอมบี้นั้นไปใช่ไหม ไปเลยดรีมผมจะเป็นดรีมวันนี้ผมจะสวมบทบาทเป็นดรีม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 ผมจะเป็นดรีม เดี๋ยวเร็วเร็วใส่ชุดเกราะที่โตเอ้ยเฮ้ยเร็ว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  เอ้ยเก็บกุตตี้ใส่รองเท้าเออเข้าไปใส่ไป โว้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  รีบร้อนมากของครบไหมไม่น่าครบ มันมีข้าวตรงนั้นอาแจ๊บ <gasps> ใจหายวาบโอ้ยโอ้ my god โอ้ดีนะผมสวมบทบาทเป็น I am a dream ทัน ผมสวมบทบาทเป็นดีไม่ทันก็เออตายนะ เออเราเนื้อเราอะ เนื้อเราหาย เหรอ เดี๋ยวอ้อเนื้อเราอยู่นี่ โอเคน่าจะครบแล้วถ้าไม่มีของครบเดี๋ยวใน part หน้าๆมันก็น่าจะเห็นอยู่มั้ง โอ้โหไอ้บ้านี่ อย่างแรกไปขุดดินตรงนู้นก่อน ใช่ไปขุดดินตรงนู้น เพื่อที่เราจะเอามา ถมตรงนี้แล้วก็จะได้เอาไป จะได้เคลียร์พื้นที่ด้วยที่เราจะทำฟาร์มกัน มาเรามาเริ่มทำกันตรงนี้เลย ไม่ใช่ขุดตรงนั้นบาดโอ้ย อาจจะปัดใส่ ท่านผู้ชมได้ครับหมายถึงว่าเขาว่าปัดแปลว่าอะไร ฉุนเฉียวใส่ท่านผู้ชมนะ อาจจะทำได้นะเพราะว่าหัวร้อน มานานมากแล้ว เราทำไอ้นี่ก่อนทำคอกกัน เรามีแกะ อยู่เป็นจำนวนมากเดี๋ยวเราทำฟาร์มแกะกันก่อนเลย รู้สึกว่ามันบังคับยากๆเนี่ยปะโถเอ้ยเอามา เอาบล็อกมาให้หมด มา เอามาสิ แม่ต้องให้ลงไปเก็บปะโถเอ้ย โอเคเราทำการ ขุดไปขุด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  อ่า ฮะเราขุดไปนะ ถอนผักถอนหน้าดินของมันออกไป บอกเลยว่าฟาร์มนี้จะเป็นฟาร์มที่ไม่ใหญ่มากเพราะงบประมาณ ไม่พอนี่ นะท่านผู้ชมก็ยังรู้ว่า ผมเนี่ยมีงบประมาณไม่เยอะก็ตามที่ผมบอกไปตามคลิปแรกนั่นแหละนะว่า คลิปแรกอะคลิปแบบคลิปแรกๆอะเราจะยังไม่ค่อยทำอะไรเพราะว่าเงินไอ้เจ้าพวกทรัพยากรไม่พอแต่ช่วงหลังที่ทรัพยากรเราเริ่มเยอะแล้ว เราจะทำพวดพวดพวดทีเดียวแบบที่แบบให้มันจบไวๆเลยนะ ใช่ตามที่ผมได้บอกไปนะในแบบ part แรก นะ เราเก็บของเราขึ้นมา เก็บดงเก็บดินอาฮ่า ถ้าเสียงเข้าประกันใดก็ขออภัยด้วยนะ เราขุดดินไป ถอนผักถอนหน้าดินออกไป รอบนี้คือก็เหมือนเดิมนะเราจะไม่แยกกรงสัตว์นะก็คือเรารวมๆกันไปก่อนงบประมาณน้อย รวมๆกันไปก่อนนะอย่าเพิ่งไปคิดอะไรมากเนาะ เรามีรั้วอยู่ประมาณนี้ เราก็ ติดรั้วไป กรงนี้จะเป็นกรงที่ใหญ่นะพอสมควรเลย จะพอให้เจ้าพวกสัตว์นะมันอยู่ กันได้อ่ะฮะ มีกรงมีแกะมีมุงมีหมูก็ได้นะ คือสัตว์เนี่ยเอาไว้เยอะๆไว้ก่อน อ่ะฮะเรา วางรั้วไปรั้วพอไหมไม่น่าพอ รั้วไม่พอ ใช่ไหม โอเครั้วไม่พอเราเอานี่มา เราไปขุดฝั่งนู้น ออก หนึ่ง หนึ่ง สอง และก็สาม ทำเป็นทางเข้าเอ้ย ห้ามมันดีๆหน่อยสิเฮ้ย เรา ทำเป็นอย่างนี้ แล้วก็เอาไอ้นั่นมาโต๊ะครับ เอาโต๊ะครับวางตรงนี้ ไว้ เรามีไม้อยู่ ฮึ เดี๋ยว ตอนแรกไม้มันไม่ได้เป็นกองเดียวไม่ใช่หรอ เอ้า เอาอีกแล้วของหายอีกแล้ว เฮ้ย ต้องมาตามหาของ เวลก็น้อยลงอีก โอ้ย ชีวิต เราไม้อีกนิดหนึ่งเราหายไปไหนอะ เฮ้ย มันจะหายได้ยังไง เดี๋ยว ปีนขึ้นไป เอ้ย อ้าว ทางนี้ก็มีทางขึ้นเนี่ย เฮ้ย ไม้อีกนิดนึงอะของเราอะ เฮ้ย มันจะหายไปเหรอ หายก็ช่างหัวไปนะ เราก็อย่าไปอะไรกับมันมาก เพราะมันก็แค่ไม้ แถวบ้านเราก็มี เราก็เดี๋ยวเราก็ตัดเอาก็ได้ไม้บงไม้เบิร์ด นะอะจึ๊บ ไม่ลงน้ำด้วยดี ก็ช่างไปเถอะนะ ไม้ก็มีแค่ไหน อุ้ยวัว เดี๋ยวเราค่อยจับมัน นะ ปั๊บ งับ งับ โอเค พอไหม เราน่าจะต้องถากถาง หน้าดินเหมือนเดิม ถากถางหน้าดินไป ถากถางไป ย้ายมันเหลือ ถากถางไป ถากถางไป อะจุ๊บ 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 เราเอาดินวางไว้ตรงนี้ ตอนนี้เรามี อู้ ดินสองกองเลย อย่างแรกเราเอาไม้ของเราไปคราฟ ก่อนเป็นไม้แปรรูป เอาเป็นไม้แปรรูป อ่ะ มาเลย ไม้แปรรูป ทำเป็นสเต็ก แล้วก็เอาไปทำเป็นรั้ว เอามาเยอะๆ โอเค ประมาณนี้น่าจะได้ อยู่ละมั้ง อ่ะ เรายาวไปทางนี้อีกเยอะๆเลย สักประมาณนี้ แล้วเราก็วน ไปด้านนี้ ต่อ ตึ๊บ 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 อ้าว สวัสดีไก่ เราวนให้มันมา แนบชิดกันตรงนี้ เราทุบ ตรงนี้ทิ้ง อ่าฮะ ทุบทิ้งไป เราค่อยๆเติมไปนะ ตึ๊บ ตึ๊บ เอ้ย ไม่ใช่ เราทุบตรงนี้ทิ้งไป อ่าฮะ ก็ ปึ๊บ ถ้าเกินมาหนึ่งอัน เราก็ปล่อยไป โอเค ถึงเวลาการล่อพวกสัตว์แล้ว อุ้ย ไปได้แค่ 8 นาทีเอง อุ้ย สุดยอด โอเค น่าถือว่าไว ไก่อย่างแรก เอ้ย เอาแกะมาก่อน แกะ แกะ เร็ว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  เอาแกะมาก่อน เอาเจ้าพวกแกะ ผมเห็นแกะสีเทาๆ ไม่ใช่ไหม ผมเห็นมันขึ้นภูเขาไปแล้วอะ ไก่เราค่อยมาเอาเนาะ เพราะว่ามันยังไม่ได้สำคัญ แต่แกะ แล้วเอาไปทำเป็นขนแกะก่อน แล้วเอาแกะตัวนี้เข้าคอกของเราไปก่อน ดีกว่า เอาแกะมา เร็ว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  ได้ผสมพันธุ์กัน เราเปิดสองอันนี้ มา มาเร็ว มาเร็ว เร็ว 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 เก็บตรงนี้ไปนะ แมป โอเค เราไปหาแกะตัวที่สอง ไม่แกะก็วัวก็ได้อะ มา ไม่แกะก็วัวก็ได้ เร็ว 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 อ่ะ เจิบ จริงด้วย อุ้ย สองตัวเลย ดีๆ แล้วแกะสีเทาอะ ช่างมันไปก่อนหรอกเนาะ เดี๋ยวเราเอาแกะพวกนี้กับเรากลับบ้านกันดีกว่า เราเร็วเร็วเร็ว อ้าว แกะเข้าเองเลย แช่ไก่เข้าเองเลย มา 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 เร็ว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  รอพวกแกะหน่อยฮะ เดินช้ากันจริงๆ เออ รู้ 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 เดี๋ยวให้กิน เดี๋ยวให้กิน เดี๋ยวให้กินเนาะ แกะมันเข้ามาเฉยเลย เออ ดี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  นี่ นี่ เห็นไหม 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 มาเร็ว เร็ว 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 ผมอยากเลี้ยงหมาตอนเนี้ย เออ แต่หมามันจะกัดแกะนี่แหละ เออ ต้องเอาหมาไปใกล้ๆ เอาห่างจากแกะ ปิดประตู ไม่ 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 เข้ามา no แกจะออกไปไม่ได้ ก็ได้ฉันพูดไหม no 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 แกต้องเข้าไป เข้าไปสิ เข้าไป เอ้ย อย่า มานี่ก่อน แกจะไปไหนเล่า โถ มันยากเย็นอย่างนี้ แครอท ปิดประตู ปิด เอ้า ยากเย็น แหมกัน มีอะไรไหมสำหรับลุงคนนี้ มีอะไรดีๆ ไหม โอ้โห ห้ามรกตได้ sapling อันเดียว What? เฮ้ยลุง sapling อันเดียวแม่ง หาจากตัดต้นไม้เองก็ได้ แล้วลุงแม่งขายห้ามรกตกับ sapling อันเดียว ลุงจะบ้าหรือเปล่า เออ ผมลืมไปว่าบันไดผมขาด เฮ้ย โอ้ ยาย ไป ไป อย่ามา ไป ไปเลย อย่ามา เออ ไอ้ซอมบี้ ไอ้ซอมบี้น้ำเน่า แล้วดูเขาทำบ้านเรา โอ้ เดี๋ยวผมให้แก้นะ แต่จังหวะนี้ขึ้นบ้านก่อน จะขึ้นบ้านยังไง ต้องรีบขึ้น อ่ะฮะ บันไดก็ไม่มีด้วย โถเอ้ย เราขึ้นมาเราไปก่อน อย่าตก ตกนี่เกือบแย่เลยนะ เรานอน เดี๋ยวผมจะเอาเตียงไปตั้งนู้นด้วย เออ แล้วก็เอาขนแกะไป ทุบเตียงมา เอามานี่ เอาขนแกะ ไม่ใช่ เอาที่ดัดขนแกะ จำได้ว่าบ้านเราเคยมีใช่ไหม ใช่หรือเปล่า บ้านเรามีไหม เฮ้ยตัดขนแกะอะไม่มีหรอ เฮ้ย บ้านเราไม่มีตัดขนแกะหรอ บ้านเราไม่มี จริงอะ What น่าจริงนะ เอาเหล็กเรามาเอาทำที่ตัดขนแกะออกมาหนึ่ง เอาเหล็กเอ้ย copper มาได้ไงเนี่ย งง copper มาได้ไง เรา เก็บเข้านี่มา copper เรามาได้ไงเนี่ย ลองเก็บเข้าไปนะพวกแร่คือถ้าพวกแร่เดี๋ยวแยกแร่ออกมาก่อน diamond เอามา พวกแร่เราจะแยกไว้นะ เราจะไม่เอามารวม จะได้หาได้ง่ายๆ ผมจำได้ว่าผมเคยเผาไว้ใช่ไหมหรือว่าผมเอาออกไปแล้วมีเหลือ ตรงนี้มีไหมมีก็เอามา โอเคเราเวล8เอง เฮ้ย รำคาญจริงๆ เราเก็บ เข้าไป คง copper พวกเหล็ก เราไปทำงานกันต่อเลย เดี๋ยวเราค่อยมาแก้นะมีดินเยอะแล้ว ก็คือเดี๋ยวค่อยๆมาแก้นะ เราค่อยๆเป็นค่อยๆไปนี่มันจะกี่นาทีเองอะ เพิ่งจะผ่านไปแค่เท่าไหร่อะ ขอดูหน่อย ขอดูหน่อย โอ้13 นาทีก็ถือว่าไว โอเคถือว่าไวถือว่าไว ที่ตัดขนแกะของเราเอาขนแกะทำเป็น เจ้า มาเลยจะได้เป็นการขึ้นได้ง่ายๆหน่อย ได้ไม่ต้องเลือกดูแกะมันอยากจะออกไปมากเลย ได้ไม่ต้องไอ้นั่น จะได้ไม่ต้องปีนไปปีนมาอย่างนี้ เราก็สามารถกระโดดขึ้นได้ จึ๊บถือว่าง่าย เราไปตัดขนแกะกันดีกว่าก่อนที่จะตัดขนแกะ เราเอา ข้าวของเรา แกะมา เงียบ มีลูกกันเยอะๆนะไอ้นี่ก็แห้วไป แห้วแดกนะไอ้นี่แห้วแดก แห้วแดก หญ้ามันจะลามทันไหมเนี่ยแกะมันกินมูมามากอะ โฮ้ย เอามา แกะกินมูมามากบอกเลยโดยเฉพาะไอ้ แกะเด็กอะมันกินโคตรมูมามเลย แบบ คือบอกเลยนะการเลี้ยงแกะ อย่าหาทำ เลี้ยงแกะแล้วเอาไปฆ่าได้เนื้อหรือว่าได้เอาขนแกะไปทำเป็นอย่างอื่นโอเคแนะนำทำ แต่ว่าหญ้าระวังมันลามไม่ทัน มันกินมูมามาก ดูแป๊บเดียวขนขึ้นกันแล้ว นั่นน่ะขึ้นแล้วแป๊บเดียว เป็นไง โอ้โหกินมูมามาก คือแบบ ฝนตกโอ้ยดี ผมว่าจะไม่ใช้คำสั่งแล้วนะเนี่ย แต่ว่ามันต้องใช้จริงๆ ไอ้เรื่องการนอน ไอ้เรื่องมืดเนี่ยจะไม่ใช้แต่เรื่องนี้ขอใช้หน่อยแล้วกันเนาะ คือไม่อยากให้ฝนมันมาตกอะในคลิปอะ ไม่อยากให้ฝนมันมาตกในคลิป เข้าใจฝน เรายังเหลืออีก3อัน เราก็แปะไว้ด้านหลังเนาะ แปะไว้ด้านหลัง แปะเอาไว้ด้านหลัง แปะสิ แปะ เรา เมื่อกี้เราได้นี่มาใช่ไหม เราได้แกะพอได้ ไม่ได้ มาหาอย่างอื่นกันเลย นะ เดี๋ยวผมว่ากลับไปคลิปดีกว่าเนาะ เอาละครับ ผมก็สำหรับนี้ไว้แค่นี้ก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วย สำหรับนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะ บ๊ายบายครับ